สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการพระอภิธรรมนำชีวิต ดำเนินรายการโดยมูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดาราม บางขุนนนท์ รายการนี้นำเสนอเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 13:35 น.ถึง 14 น.โดยประมาณ วันนี้กระผมนพดลแพทย์ประเสริฐเป็นผู้ดำเนินรายการครับ ก่อนอื่นขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพผู้อุปถัมภ์รายการ ได้แก่ โรงพิมพ์ธนาเพลส มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม คุณภรณีไพบูลย์เลิศ คุณบุษราเรืองแสง อานิสงส์ของการเผยแผ่พระธรรมที่ถูกต้องขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มีมากมายเหลือคณานับ ขอความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม จงมีแก่ผู้อุปถัมภ์รายการทุกท่านครับ มูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดารามนั้น มีการเผยแผ่พระอภิธรรมเป็นหลักสูตรประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา โดยช่วงพักเที่ยง จะมีอาหารและเครื่องดื่มไว้บริการท่านผู้มาฟังธรรม โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น หากท่านสนใจ เชิญติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 089 812 1038 089 812 1038 หรือท่านที่จะเรียนพระอภิธรรมทางไปรษณีย์ ก็ติดต่อได้ที่ มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม หมายเลขโทรศัพท์ 02 4499 484 02 4499 484 โดยแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ของท่านให้ชัดเจน ทางมูลนิธิ จะจัดส่งเอกสารประกอบการเรียนไปให้ท่านถึงบ้าน โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆนอกจากนี้ ท่านยังสามารถเรียนพระอภิธรรมทาง YouTube โดยพิมพ์ชื่อของท่านอาจารย์เทพฤทธิ์สาธิตการมณี จะมีคลิปใน YouTube ต่างๆมากมาย ให้ท่านเลือกรับฟังได้ตามอัธยาศัย หากท่านที่มีข้อสงสัยใดๆติดต่อได้ที่กระผมนพดลแพทย์ประเสริฐ หมายเลขโทรศัพท์ 929 5165 095 929 5165 ธรรมนิยายชุดพระอภิธรรมนำชีวิต ประพันธ์โดยก้าวประดล บทที่2เจตสิกปรมัตถ์ ตอนที่ 79 ถีนมิทะและวิจิกิจฉา ความเดิมตอนที่แล้วนายศิลป์เจ้าของธุรกิจพันล้านผู้ค้นหาความสงบของจิตใจได้รับการชี้แนะจากภิกษุอาวุโสบุญฤทธิ์ในเรื่องปรมัตถธรรม การสนทนาดำเนินมาจนถึงเรื่องเจตสิกปรมัตถ์ ซึ่งได้มีการกล่าวถึง มัจฉริยะและกุกุจจะเจตสิก มัจฉริยะคือความตระหนี่หวงแหนในสมบัติและความดีของตนเอง ความไม่อยากสละของของเราให้แก่ใคร ลักษณะที่จตุกะของมัจฉริยะมีดังนี้ 1. มีความหวงแหนสมบัติของตนเป็นลักษณะ 2. มีความไม่ชอบให้สมบัติของตนไปเป็นสาธารณะแก่ผู้อื่นเป็นกิจ 3. มีการบูดเบี้ยวหน้าเป็นผล หรือมีความเหนียวแน่นเป็นผล 4. มีสมบัติของตนเป็นเหตุใกล้ มัจฉริยะมีแสดงไว้5ประการด้วยกัน ได้แก่ 1. อาวาสมัจฉริยะ ได้แก่ความหวงแหนที่อยู่อาศัย หรือแม้แต่ที่สาธารณะที่ตนคุ้นเคยใช้สอยอยู่เป็นประจำ เมื่อเกิดความหวงแหนก็จัดเป็นอาวาสมัจฉริยะได้เช่นกัน 2. กุลมัจฉริยะ ได้แก่ความหวงแหนในตระกูล ไม่ไปคลุกคลีหรือเกี่ยวดองกับคนในตระกูลอื่นที่ตนเห็นว่าต่ำกว่า แม้กระทั่งไม่ยอมให้บุตรหลานหรือญาติมิตรแต่งงานกับคนตระกูลอื่นที่เห็นว่าต่ำกว่า 3. ลาภมัจฉริยะ ความหวงแหนในลาภ มีแสดงไว้หลายใน หมายถึงความตระหนี่ในลาภสักการะ ทั้งในของฆราวาสและของสงฆ์ การหวงแหนสามีภรรยาก็สงเคราะห์อยู่ในข้อนี้เช่นเดียวกัน 4. วรรณมัจฉริยะ ได้แก่การหวงแหนวรรณะ หรือความงาม หรือธรรมเนียมในการหวงแหนวรรณะ ที่แบ่งเป็น4วรรณะ ซึ่งได้แก่กษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตร ในประเทศอินเดีย หากมีการแต่งงานข้ามวรรณะเกิดขึ้น ลูกของคนระหว่างสองวรรณะ ก็จะกลายเป็นจัณฑาลเป็นที่รังเกียจเหยียดหยามในสังคม เหล่านี้ก็จัดเป็นวรรณมัจฉริยะเช่นกัน 5. ธรรมมัจฉริยะ ได้แก่การหวงแหนในธรรม หรือการหวงแหนความรู้ ในที่นี้ก็รวมเอาความรู้ทางโลกด้วย คือกลัวจะมีคนอื่นมีความรู้ในเรื่องนั้นเท่ากับตนเอง หรือกลัวว่าความรู้ที่ให้ไปนั้นจะถูกผู้อื่นนำไปใช้เกิดประโยชน์จนดีเด่นกว่าตนเองเป็นต้น กุกุจจะเจตสิก กุกุจจะเจตสิกนี้ ได้แก่ความเดือดร้อนใจ หงุดหงิดรำคาญใจ ในอกุศลที่ทำไปแล้ว และในกุศลที่ยังไม่ได้ทำ ลัคนาทิจตุกะของกุกุจจะเจตสิกมีดังนี้ 1. มีความเดือดร้อนใจในภายหลังเป็นลักษณะ 2. มีความเศร้าโศกเนืองๆในกรรมที่ทำไปแล้วและยังไม่ได้ทำเป็นกิจ 3. มีความเดือดร้อนใจเป็นผล 4. มีอกุศลกรรมที่ทำแล้วและกุศลกรรมที่ยังไม่ได้ทำเป็นเหตุใกล้ โทสะเจตสิกและลูกน้องของโทสะทั้งหมดที่อยู่ในโทจตุกะก็เป็นเจตสิกที่เข้ามาปรุงแต่งแล้วทำให้เกิดความเดือดร้อน กับผู้ที่กำลังเสวยอารมณ์อยู่ สิ่งที่พ่วงมาด้วยและเกิดพร้อมกับโทสะทุกครั้งคือโทมนัสเวทนา ได้แก่ความคร่ำครวญความเศร้าโศกเสียใจรำพัน กับการพลัดพรากจากอารมณ์ที่น่ารักน่าปรารถนา เมื่อสาวไปหาต้นเหตุแล้วความโทมนัสนั้นก็มาจากการที่บุคคลนั้น ยึดติดถือมั่นในอารมณ์ที่น่าปรารถนาเอาไว้ ยิ่งยึดไว้มากเมื่อพลัดพรากจากอารมณ์ที่น่าปรารถนาโทสะก็จะยิ่งมีกำลังมาก โทมนัสเวทนาก็จะยิ่งรุนแรงมาก แต่หากบุคคลนั้นอบรมจิตมาดี ไม่ยึดติดกับอารมณ์มาก โทสะก็จะมีกำลังน้อยเวทนาที่เป็นโทมนัสก็จะอยู่เพียงชั่วครู่ นอกจากนี้หากบุคคลปล่อยให้จิตมีโทสะเจตสิกเข้ามาประกอบบ่อยๆแล้ว เมื่ออำนาจของโทสะมีกำลังกล้าแข็งขึ้นก็จะฉุดกระชาก ลากเอาบุคคลนั้นไปสู่นรกภูมิได้ในที่สุด ซึ่งเป็นภูมิที่มีความเผ็ดร้อนไม่สงบหาความสุขไม่ได้เลย พอพระอาจารย์กล่าวเช่นนี้โยมเลยคิดได้ว่าควรจะบอกกับตัวเองไว้ทุกครั้งที่เกิดโทสะ ก็เท่ากับเราแง้มประตูนรกให้กว้างขึ้นเรื่อยๆ แล้วเมื่อไหร่ก็ตาม ที่ไม่สามารถควบคุมโทสะได้ ก็เท่ากับเราก้าวขา คืบเข้าใกล้นรกเข้าไปทุกที โยมคิดว่าวางใจไว้แบบนี้ น่าจะช่วยเตือนสติในเวลาที่จะโกรธได้นะครับ ดีแล้วโยมศิลป์นั่นจัดเป็นโยนิโสมนสิการอย่างหนึ่ง แล้วก็เป็นวิธีง่ายๆที่จะสกัดกั้นไม่ให้โทสะนั้นลุกลามใหญ่โต ทั้งนี้โยมควรจะนึกถึงเจตสิกดวงอื่นๆที่เป็นลูกน้องของโทสะด้วย เช่นอิสสา มัจฉริยะ และกุกุจจะ ว่าจะต้องเจริญโยนิโสมนสิการอย่างไร จึงจะไม่ถูกเจตสิกที่เป็นลูกน้องของโทสะเหล่านั้นเล่นงานเอาได้ ถ้าเป็นโยม โยมจะแก้ตัวอิสสาด้วยมุทิตาครับ ก็คือพิจารณาให้เห็นว่าบุคคลที่มีสมบัติดีอยู่แล้ว มีสภาวะความเป็นอยู่ที่ดี หรือมีคุณงามความดีในตัวของเขาเอง ก็เพราะเขาทำปัจจัยมาดี ย่อมต้องได้รับผลที่ดีตามสมควรอยู่แล้ว สิ่งที่เราควรทำคือมีมุทิตาจิตพลอยยินดีไปกับเขาด้วย และเอาเขาเป็นตัวอย่าง ที่สามารถเข้าถึงผลจากการที่ทำปัจจัยไว้ด้วยดีแล้ว ส่วนมัจฉริยะโยมว่าน่าจะแก้ได้โดยการพิจารณาว่าที่เรามีสภาวะความเป็นอยู่ที่ดี เป็นผู้ครอบครองสมบัติที่ดีไว้ หรือมีคุณงามความดีติดตัว ก็เพราะเราทำปัจจัยไว้ดี ควรจะทำปัจจัยนั้นอย่างต่อเนื่องสืบไป เพื่อให้มีโอกาสเข้าถึงกุศลขั้นที่สูงขึ้น แม้กระทั่งการเจริญกรุณาต่อผู้ที่กำลังทุกข์ยากที่เราสามารถช่วยเหลือได้ ตามกำลังของเรา เราก็ควรช่วยเพื่อเป็นการสั่งสมปัจจัยจนกว่าจะถึงโลกุตระกุศล ส่วนตัวกุกุจจะนั้น โยมว่าต้องอาศัยการวางอุเบกขาเข้าช่วย ต้องยอมรับก่อนว่าอกุศลใดที่พลาดพลั้งทำลงไปแล้ว ไม่สามารถแก้ไขกลับมาได้ เราย่อมต้องรับผลของอกุศลนั้นอย่างแน่นอน แต่เมื่อยังมีเวลาอยู่ก็ให้เร่งทำความเพียรสะสมปัจจัยที่เป็นกุศลให้มากเข้า เราย่อมมีโอกาสได้รับผลของกุศลในสัดส่วนที่มากกว่า ในทางกลับกัน กุศลใดที่เรายังไม่ได้ทำก็ไม่ต้องเดือดร้อนวุ่นวายใจ เมื่อไหร่ก็ตามที่ปัจจัยต่างๆมาประชุมกันครบ ไม่ว่าเป็นโอกาสเวลาหรือสถานที่ เรายังทำกุศลนั้นได้อย่างแน่นอน ขอเพียงมีเจตนาที่เป็นกุศลตั้งเอาไว้ให้แน่วแน่ คำถามที่พระอาจารย์ถามมาโยมวางใจไว้ประมาณนี้ครับ ดีมากโยมศิลป์ ถือว่าอาตมาหมดห่วงไปอีกเรื่อง เพราะอย่างน้อยโยมก็รู้จักวิธีที่จะใช้โยนิโสมนสิการ ควบคุมอำนาจของโทสะและลูกน้องทั้งหมดไม่ให้ลุกลามใหญ่โตได้ เอาละโยมศิลป์ ต่อไปอาตมาจะพาไปรู้จักกับเจตสิกอีกสองดวง ชื่อว่าถีทุกกะเจตสิก ที่ได้ชื่อว่าถีทุกกะ ก็เพราะเป็นเจตสิกที่มีจำนวนสอง มีถีนะเป็นประธาน ถีทุกกะสองนี้ได้แก่ถีนะและมิทธะ เจตสิกสองดวงนี้มีความแปลกประหลาดอยู่หลายประการ มีข้อน่าสังเกตคือเป็นเจตสิกที่เกิดร่วมกัน ไปไหนไปด้วยกัน ดุจเป็นพี่น้องฝาแฝด แล้วก็จะเกิดเฉพาะในจิตที่เป็นอกุศลสสังขาริกเท่านั้น ในที่นี้ได้แก่ โลภะมูลจิตดวงที่สองดวงที่สี่ดวงที่หกและดวงที่แปด แล้วก็โทสะมูลจิตดวงที่สองเท่านั้น เหตุใดจึงเป็นเช่นนั้นครับพระอาจารย์ นิมนต์พระอาจารย์ได้โปรดเมตตาชี้แนะด้วยเถิดครับ เดี๋ยวโยมศึกษาลักษณะของเจตสิกทั้งสองดวงแล้ว ก็จะเข้าใจเองว่าเหตุใดจึงประกอบได้กับจิตที่เป็นอกุศลสสังขาริกจิตเท่านั้น มาดูลักษณะของถีนะเจตสิกก่อน ถีนะเจตสิกคือธรรมชาติที่ทำให้จิตมีความหดหู่ท้อถอยจากอารมณ์ นั่นหมายความว่าถีนะเป็นธรรมที่มาปรุงแต่งเฉพาะตัวจิตไม่เกี่ยวกับเจตสิก เป็นการปรุงแต่งวิญญาณขันธ์ ที่เกิดพร้อมกันกับตัวถีนะเจตสิกเอง ทำให้จิตมีสภาพคลายลงจากความขมักเขม้นต่ออารมณ์ทั้งหลาย ถีนะเจตสิกมีลักษณะทิจตุกะดังนี้ 1. มีการไม่อุตสาหะเป็นลักษณะ 2. มีการทำลายความเพียรเป็นกิจ 3. มีความท้อถอยเป็นผล 4. มีการกระทำในใจต่ออารมณ์โดยไม่แยบคายเป็นเหตุใกล้ เมื่อจิตมีถีนะเข้ามาปรุงแต่งก็จะทำให้คลายจากความจดจ่อขมักเขม้นในอารมณ์ทำให้ความเพียรถูกทำลาย เมื่อความเพียรถูกทำลายลงก็จะเกิดเป็นความหดหู่ท้อถอยเข้ามาแทน ส่วนพี่น้องฝาแฝดของถีนะได้แก่มิทธะ มิทธเจตสิกคือความโงกง่วงเป็นสภาพธรรมที่ทำให้เจตสิกเสื่องซึมท้อถอยจากอารมณ์ มิทธะนี้ปรุงแต่งตัวเจตสิกได้แก่นามขันธ์สามคือเวทนาสัญญาและสังขาร ให้มีความเสื่องซึมท้อถอยจากอารมณ์จนทำให้เกิดความโงกง่วง มิทธะมีลักขณาทิจตุกะดังนี้ 1. มีความไม่ควรแก่การงานเป็นลักษณะ 2. มีการกั้นกำบังสัมปยุตตธรรมเป็นกิจ 3. มีความท้อถอยจากอารมณ์เป็นผลหรือมีความโงกง่วงเป็นผล 4. มีการกระทำในใจต่ออารมณ์โดยไม่แยบคายเป็นเหตุใกล้ ข้อสังเกตก็คือตัวถีนะทำให้จิตที่เกิดพร้อมกับตนมีความท้อถอยจากอารมณ์ ส่วนมิทธะทำให้เจตสิกที่เกิดพร้อมกับตนมีความท้อถอยจากอารมณ์ ถีนะและมิทธะนี้ต้องอาศัยอรหัตตมรรคจึงจะทำลายได้อย่างเด็ดขาด แสดงว่าพระอรหันต์ท่านไม่ง่วงหรือครับ แล้วอย่างนี้ตอนที่ท่านนอน ท่านนอนด้วยความรู้สึกอย่างไรครับถ้าไม่ง่วง ท่านไม่ได้นอนเพราะความง่วงแต่นอนเพราะรู้ว่าร่างกายต้องการการพักผ่อน คือปล่อยให้ร่างกายในอัตภาพนั้นได้มีการพักผ่อน เพื่อให้ยังคงอัตภาพได้อยู่แต่ส่วนปุถุชนนอนเพราะความง่วงด้วยอำนาจของเจตสิกคู่นี้แหละ เมื่อใดก็ตามที่เราทำกิจอื่นๆอยู่อย่างเช่นกำลังศึกษาพระอภิธรรมแล้วถูกถีนมิทธะเข้าปรุงแต่งจิตและเจตสิก เมื่อนั้นก็จะเกิดสภาพหดหู่ท้อถอยจากอารมณ์ คือไม่อยากจะเสพอารมณ์ใดๆแล้ว สภาวะที่เข้ามาแทนที่จึงกลายเป็นความง่วงเหงาหาวนอนความหดหู่ท้อถอยแทน ตลอดจนเกิดเป็นความเกียจคร้านไม่อยากจะทำกิจใดๆอยากจะนอนท่าเดียวก็มี ฟังดูแล้วเป็นอกุศลเจตสิกที่ไม่อันตราย แต่ก็ถูกจัดเป็นนิวรณ์คือเครื่องขวางกั้นกุศล แถมยังต้องใช้อรหัตตมรรคจึงละได้อย่างเด็ดขาด โยมรู้สึกว่าเป็นเจตสิกที่ไม่ได้มีอำนาจอะไรมาก แต่กลับต้องใช้โลกุตตรมรรคขั้นสูง ในการละให้ได้อย่างเด็ดขาดเป็นเรื่องน่าแปลกนะครับ เป็นเจตสิกที่ดูไม่ค่อยอันตรายแต่ก็เป็นธรรมที่มีความละเอียดจับต้องได้ยากตรวจรู้ได้ยากรู้ตัวอีกทีก็ถูกความหดหู่ท้อถอยความง่วงเหงาหาวนอนครอบคลุมเสียแล้ว ต่อเมื่อจิตมีสภาพเบิกบานตื่นรู้อยู่ตลอดเวลาด้วยอำนาจแห่งอรหัตตมรรคนั่นแหละ จึงจะสามารถพ้นจากอำนาจของเจตสิกสองดวงนี้ได้ เป็นเช่นนี้เอง เข้าใจแล้วครับพระอาจารย์ ดูเหมือนจะเป็นอกุศลเจตสิกที่ไม่ค่อยมีพิษสงแต่ก็ประมาทไม่ได้ ถ้าโยมเข้าใจเจตสิกคู่นี้แล้ว ตอนนี้ก็เหลืออกุศลเจตสิกที่โยมต้องเรียนอีกแค่ดวงเดียว ดวงสุดท้าย ได้แก่วิจิกิจฉาหรือความลังเลสงสัยใช่ไหมครับ ถูกต้อง วิจิกิจฉาหรือความลังเลสงสัยนี้ เมื่อเกิดขึ้นแล้ว ก็เป็นอันทำให้บุคคลนั้นไม่สามารถเยียวยาความสงสัยโดยปัญญาของตนได้ ในที่นี้ยกตัวอย่างเช่น ความสงสัยในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นต้น เรียกว่าวิจิกิจฉาเจตสิก ลักขณาทิจตุกะของวิจิกิจฉามีดังนี้ 1. มีความสงสัยเป็นลักษณะ 2. มีความไม่หวั่นไหวในอารมณ์เป็นกิจ 3. มีความไม่สามารถตัดสินใจได้เป็นผลปรากฏ 4. มีการใส่ใจอารมณ์อย่างไม่แยบคายเป็นเหตุใกล้ ตัววิจิกิจฉานี้ก็ถูกจัดเป็นนิวรณ์อย่างหนึ่ง ขึ้นชื่อว่าเป็นนิวรณ์ก็เป็นเครื่องกั้นไม่ให้กุศลเกิดขึ้น เมื่อใดมีความลังเลสงสัยแล้ว กุศลที่จะต้องประกอบด้วยศรัทธาและอธิโมกข์ก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ เพราะมีความไม่ปลงใจเชื่อ ตัดสินใจไม่ได้เป็นผลปรากฏอยู่ จึงไม่อาจบรรลุเหตุในการสร้างกุศลได้ วิจิกิจฉาหรือความลังเลสงสัยในที่นี้ ท่านหมายเอาความลังเลสงสัยใน8ประการ ซึ่งไม่เกี่ยวกับความสงสัยทั่วๆไป 8ประการนั้นมีอะไรบ้าง 1. สงสัยในพระพุทธเจ้า ได้แก่ความสงสัยเรื่องเกี่ยวกับพระพุทธเจ้า หรือแม้กระทั่งสงสัยว่าพระพุทธเจ้ามีตัวตนอยู่จริงหรือ ลักษณะของพระสรีระของพระพุทธเจ้านั้น เป็นอย่างที่มีการกล่าวไว้จริงหรือ หรือแม้แต่สงสัยในคุณของพระพุทธเจ้า ว่าพระองค์เป็นผู้มีพระมหากรุณาธิคุณ เสียสละพระองค์เองเพื่อโปรดสัตว์ทั้งหลายจริงหรือไม่ 2. สงสัยในพระธรรม คือมีความสงสัยว่าคำสอนที่พระพุทธองค์ทรงตรัสเป็นเรื่องที่แต่งขึ้น หรือพระพุทธองค์ทรงแต่งขึ้นมาเองเพื่อให้คนเชื่อ และคำสอนเหล่านั้นเป็นความจริงที่จะนำพาให้คนทั้งหลายหลุดพ้นได้จริงหรือ 3. สงสัยในพระสงฆ์ คือสงสัยว่าพระอริยสงฆ์ได้แก่พระโสดาบันขึ้นไปมีอยู่จริงหรือไม่ หรือเป็นเรื่องที่แต่งขึ้น 4. สงสัยในสิกขาสามอันได้แก่ศีลสมาธิปัญญา ว่ามีจริงหรือทำให้ผลจากการเกิดได้จริงหรือเป็นต้น 5. สงสัยเรื่องขันธ์อายตนะธาตุว่ามีอยู่ในชาติที่แล้วจริงหรือไม่ หรือเรียกง่ายๆว่าสงสัยว่ามีชาติที่แล้วจริงหรือไม่นั่นเอง 6. สงสัยในขันธ์อายตนะธาตุที่เป็นอนาคต ก็คือสงสัยว่าชาติหน้ามีจริงหรือไม่ 7. สงสัยในขันธ์อายตนะธาตุทั้งที่เป็นอดีตและเป็นอนาคตว่ามีจริงหรือไม่ 8. สงสัยในปฏิจจสมุปบาทธรรม คือสงสัยในสภาพธรรมที่เป็นเหตุเป็นผล อาศัยกันเกิดขึ้นไม่ขาดสาย บางคนสงสัยว่าสิ่งต่างๆเกิดขึ้นมาได้เอง หรือว่ามีเหตุปัจจัยให้เกิดขึ้นกันแน่ หรือเป็นเพียงเรื่องบังเอิญ แม้กระทั่งสงสัยว่าทำดีได้ดีจริงหรือทำชั่วได้ชั่วจริงหรือ คนที่มีความสงสัย8ประการนี้จะมีโอกาสที่จะทำกุศลได้ค่อนข้างยาก เพราะในเมื่อมีความสงสัยว่ากุศลมีจริงหรือไม่ ผลของกุศลที่ทำไปแล้วมีจริงหรือไม่ จึงไม่ปักใจเชื่อในเรื่องของกฎแห่งกรรม โอกาสที่จะมุ่งสร้างแต่กุศลจึงมีน้อย วิจิกิจฉานี้ประกอบได้ในจิตดวงเดียว คือโมหะมูลจิตที่เป็นโมหะวิจิกิจฉา พระอาจารย์ครับ และความลังเลสงสัยอย่างอื่น เช่นสงสัยว่าคนคนนี้เป็นใคร สงสัยในการเดินทาง เรื่องถนนหนทาง หรือวิธีการที่จะไปยังสถานที่ต่างๆ สงสัยเนื้อความในด้านวิชาการ สงสัยในบัญญัติต่างๆ เหล่านี้จัดเป็นวิจิกิจฉาหรือไม่ครับ จัดเป็นความสงสัยประเภทหนึ่ง แต่ไม่ใช่ความสงสัยอันเดียวกันกับวิจิกิจฉาเจตสิก วิธีแยกแยะว่าความสงสัยประเภทไหน ใช่หรือไม่ใช่วิจิกิจฉาเจตสิกนั้น คือให้ดูว่าความสงสัยเหล่านั้นเป็นเครื่องกั้นไม่ให้เกิดกุศลขึ้นหรือไม่ ถ้าใช่ก็แสดงว่าจัดอยู่ในวิจิกิจฉาเจตสิก แต่ถ้าหากความสงสัยทั่วไปที่ไม่ได้เป็นเครื่องกั้นขวางกุศล ก็ไม่จัดเป็นวิจิกิจฉาเจตสิก แต่เป็นความสงสัยอีกประเภทหนึ่ง ท่านมีศัพท์เฉพาะเอาไว้เรียกความสงสัยประเภทนี้ คือเรียกว่าปฏิรูปกะวิจิกิจฉา พระอาจารย์ครับ แล้วปฏิรูปกะวิจิกิจฉานี้เป็นความลังเลสงสัยที่ไม่ได้เป็นเครื่องกั้นกุศล ไม่ถูกจัดไว้ในวิจิกิจฉาเจตสิก และจะสงเคราะห์เป็นอะไรได้บ้างครับ อรรถกถาจารย์ภายหลังท่านสงเคราะห์ความสงสัยประเภทนี้อยู่ในอุทธัจจะ คือเป็นความฟุ้งซ่านไป เป็นความคิดฟุ้งซ่านสงสัยทั่วๆไป นอกจากนี้ยังมีข้อสังเกตอีกเรื่องหนึ่ง คือแม้บุคคลบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว ก็ยังมีความสงสัยได้นะโยม คือเป็นความสงสัยทั่วๆไปที่กำลังกล่าวถึงนี้แหละ แต่ไม่จัดเป็นความฟุ้งซ่าน ยกตัวอย่างเช่น ในสมัยพุทธกาลมีพระอรหันต์บางรูปที่ยังสงสัยว่าการกระทำของตนนั้น จะต้องอาบัติหรือไม่ เพราะไม่แน่ใจว่าการที่ไม่ได้ไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์เป็นเวลานาน พระพุทธองค์จะทรงบัญญัติสิกขาบทหรือพระธรรมวินัยเพิ่มเติม เป็นข้อห้ามข้อบังคับที่ตนไม่ทราบหรือไม่ สิ่งนี้ก็จัดเป็นความสงสัยทั่วไป และไม่ได้เป็นเครื่องกั้นกุศลแต่อย่างใด และแม้แต่พระอรหันต์ก็มีความสงสัยในเรื่องนี้ได้ หรือเอาตัวอย่างที่ง่ายกว่านั้น พระอรหันต์ที่ไม่ได้มีอภิญญา ท่านก็สามารถสงสัยในเรื่องของถนนหนทาง เส้นทางการสัญจรไปยังสถานที่ต่างๆได้เช่นกัน ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ก็คือความลังเลสงสัยที่ยังเป็นวิจิกิจฉาเจตสิก และเป็นปฏิรูปกะวิจิกิจฉา แล้วก็เป็นการจบการแสดงอกุศลเจตสิกทั้งหมดด้วย โยมขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ที่เมตตาสั่งสอนชี้แนะให้ได้รู้จักกับอกุศลเจตสิกทั้ง14ดวงครับ ทำให้รู้ว่าขณะใดที่จิตเราเป็นอกุศล นั่นคือเรากำลังถูกปรุงแต่งด้วยอกุศลเจตสิกต่างๆเหล่านี้ ทำให้มีสภาวะจิตและเจตสิกแตกต่างกันไปตามอำนาจของเจตสิกที่เข้ามาปรุงแต่งนั้น ซึ่งทั้งหมดแก้ปัญหาได้ด้วยการมีโยนิโสมนสิการนั่นเอง ดีมากโยมศิลป์ อาตมาขออนุโมทนา โปรดติดตามธรรมนิยายชุดพระอภิธรรมนำชีวิตในตอนต่อไปได้ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอความสุขความเจริญ ความเป็นผู้มีปัญญาในธรรม แห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ